สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนำท่านผู้ชมทุกท่านนะครับชมฟุตบอลยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ ลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนัดที่สองนะครับ โบรุสเซีย Dortmund เล่นที่ซิกนอลไอดูนาพาร์คต้อนรับการมาเยือน Tottenham hotspur นะครับ ยกแรกที่เวมบลีย์นะครับบ้านของ Tottenham hotspur นี่ เอาชนะ มาได้นะครับ สามศูนย์ นะครับสเปอร์ได้เปรียบถึงสามประตูเพราะฉะนั้นเกมนี้ Dortmund ต้องยิงคืนนะครับ สกอร์ที่ต้องการอย่างน้อยคือ สามศูนย์ นะครับเพื่อที่จะลุ้นต่อเวลาแต่ถ้า ต้องการจบภายใน เก้าสิบ นาทีต้องยิงมากกว่า สามศูนย์ และก็ต้องระวังเรื่อง away goal นะครับ เพราะว่าถ้าชนะ สี่หนึ่ง ห้าสอง อย่างเงี้ยก็ตกรอบนะครับเพราะว่าจะโดนเรื่องของ away goal อ่ะเดี๋ยวเรามาดูรายชื่อสิบเอ็ดตัวจริงกันก่อนครับเริ่มฝั่งเจ้าถิ่นโบรุสเซีย Dortmund นะครับผู้รักษาประตูก็จะเป็นเบอร์กี้แผงหลังนะครับก็จะใช้ อาคันจีซากาโดเซเมเซอร์อักราฟตรงกลางเป็นเกโรวิเซลมาโครอย จอร์ดานซันโชเดรานี่นี้เป็น กลางรุกนะครับและหน้าเป้าเป็นปอโคอาคาเซส่วน Tottenham hotspur ครับ ผู้รักษาประตูใช้โทนี่อเดเวเรล ผู้รักษาประตูเป็นโยริสนะครับขออภัยนะครับแผงหลังใช้โทนี่อเดเวเรล ยายเฟตองเก้งดาวิสันซานเชสตรงกลางเป็นแฮร์รี่วิงส์ซิโซโก้เดนนี่โรสและอัลเลเยคริสเตียนเอริกเซนและตัวรุกสองคนนะครับด้านหน้าเป็นซองฮูมินและแฮร์รี่เคนนะครับ หรือว่าจะออกมาอย่างไรมาโครอยส์ไปไม่ได้ครับบอลอยู่ที่อเดเวเรล โดนดักบอลอยู่ที่เดรานี่ออกซ้ายที่กูเรโลกูเรโลล็อก <laughs> แต่ไม่ผ่านเซลเลเยอาซิโซโก้ อันนี้โรส อาเดเวเรล ซองฮูมิน นัดแรกสเปอร์ชนะ สามศูนย์ นะครับโอ้โหต้องต้องระวังนะอเวโกครับเอริกเซนเอริกเซนเปิดมา <laughs> สกาโดมงคลออกมาละ อักราฟให้มาโครอยส์อาราฟสเปอร์จะสวน ซองฮูมินสไลด์อ้าวกลายเป็น ซองฮูมินไปฟาวนะครับโอ้โหแล้วโดนใบเหลืองด้วย อ่า เป็นฟรีคิกของทางโบรุสเซีย Dortmund นะครับ จังหวะเข้าปะทะครับซองฮูมินกับทางด้าน เดรานี่นะครับ ซองฮูมินโดนใบเหลืองไป ฟรีคิกเล่นสั้นเซเมเซอร์ มาโครอยให้ที่กูเรโรกูเรโรไม่ผ่านซิโซโก้อาครับสเปอร์จะสวนแฮร์รี่เคน เคน เคนไปได้ครับเคนเคนล้มลงไปครับอ่าผู้ตัดสินเป่าเป็นฟรีคิกของสเปอร์ เล่นไปแล้วเฟตเกนไหล แดนนี่โรสติดด้านเซเมเซอร์ อาคันจี ร้อยให้เซเมเซอร์ แล้วไหลอืมอ่าครับมาโครอยส์มาโครอยส์ไปได้ครับมาโครอยส์แปดไปติดแฟตองเกนบอลอยู่ที่เซโซโก้แต่ร้อย ตัดมา ให้เดลานี่ชิงกับเซเมเซอร์บอลอยู่ที่มาโครอยไหลมาที่เดลานี่ครับเดลานี่ <laughs> โดนดักโดยเดวินสันซานเชสแล้วก็เป็นลูกเตะมุมของทางบรูเซีย Dortmund ฝั่งซ้ายครับโดยทางมาโครอยส์ มาโครอยส์เปิดมาเสาสองโอ้ยยังเก็บได้เกโรเกโรแล้วซัดตรงนี้โอ้โหหนึ่งศูนย์โอ้เดี๋ยวต้องดูว่าฉลับใครหรือเปล่าครับโอ้โหบอล กล้องจับมาที่แฮร์รี่วิงส์ครับโอ้โหอาครับแต่ที่แน่ตอนนี้สเปอร์ อ่าโดนแล้วครับตอนนี้เจ้าถิ่นครับบรูเซีย Dortmund ขึ้นนำไปแล้วครับดูจังหวะนี้ครั้งครับ โกเรโร โอ้โห คือ ไม่แน่ใจว่าจะหักให้หักให้เพื่อนหรือว่ายิงเองแต่ว่า มาบอลไปฉลับทางด้านแฮร์รี่วิงส์เปลี่ยนทางเข้าประตูไป โอ้โห ดูเจตนาเหมือนจะส่งให้เพื่อนนะครับกูเรโร่แม่แต่ว่าบอลโชคร้ายครับ ฉลับแฮร์รี่วิงส์เข้าไป เอาครับสเปอร์ เป็นฝ่ายตามหลังแล้วครับตอนนี้ Dortmund เองก็ดับหนึ่งไปแล้วอาบอลที่อาคาเซอาคาเซ <laughs> ติดแดนนี่โรส ว่า Dortmund ต้องการอีกสองประตูนะครับ เซโซโก้อ่าโดน จิ้มออกไปครับเซโซโก้เป็นคนจิ้มออกนะครับลูกทุ่มของบรูเซีย Dortmund อาราฟทุ่มมา เดลานี่อืมติดเดนนี่โรสสเปอร์ตอนนี้เออก็ ตอนนี้ตามหลังแค่ลูกเดียวก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่า สกอร์รวมตอนนี้ก็นำอยู่ สามหนึ่ง แต่ถ้ามีลูกสองเมื่อไหร่นี่โอ้โห เสียวแน่นอนครับงานนี้อะครับวิเซล ซานโชคือไปที่ซากาดู ซานโชให้อาราฟ วิเซล ซานโชให้มา แล้วบอลโดนแฮร์รี่วิงส์ ซิโซโก้คืนไปที่เดวิสันซานเชสอ้าวโอ้โหอาครับอาคาเซไหลมาที่กูเลโลหลุดเดี่ยวไปแล้วครับโอ้โหสองประตูต่อศูนย์โอ้แนวรับของทางสเปอร์ผิดพลาดครับโอ้แล้วโดนลงโทษทันทีอาละครับ บรูเซีย Dortmund ได้ประตูที่สองไปแล้วครับโอ้โห เอาละครับ ไล่มาเป็น สองสาม ครับรวมสองนัด โอ้โห ไม่แน่แล้วครับตอนนี้ จังหวะการจ่ายบอลคือนี่ครับจ่ายพลาดเองครับโอ้โหตอนนั้นซิโซโก้ แล้วโดนเลยครับ มา ตอนนั้นเป็นกูเรโร่นะครับ อือหือ ไปแล้วครับ สองศูนย์ เข้าไปแล้วครับ มาถึงตรงนี้ แล้วก็ยังไม่ผ่านครึ่งชั่วโมงแรกโอ้โหแล้วตัดได้แล้วมาคร้อยให้วิเซล อาราฟให้เดลานี่อาราฟ เดลานี่อาราฟออกขวามา ซานโชไหลที่อาคาเซเปาโคอาคาเซอาคาเซโอ้โหโอ้ได้ฟาวด้วย อ่าฟรีคิกของ Dortmund เล่นเร็วเดลานี่เดลานี่ล็อกแล้วซัดเลยครับแม่ไปเข้าซองโกโยลิส อ่าต้องเบรกให้ได้ครับสเปอร์ตอนนี้โอ้โห ถ้าสเปอร์ยิงอเวโกไม่ได้ต้องไม่เสียเพิ่มนะครับ เพราะว่าถ้าแพ้ สองศูนย์ อันนี้ก็ยังได้เข้ารอบอยู่ ซานโช อาราฟ มาที่จอร์ดอนซานโชแฮร์รี่วิงส์อ้าว โอ้โหผู้ตัดสินเรียกแล้วครับ แล้วก็เป็นฟรีคิกของทางบรูเซีย Dortmund แหมผู้ตัดสินน่าจะแค่เตือนเท่านั้น นี่ครับ อือหือจังหวะเข้าโอ้โหเข้าทั้ง แข้งเลยครับฮะ ฟรีคิกของทางบรูเซีย Dortmund มาโครอยส์เปิดมาอ่าโดนโคกเขียมาร้อยอีกทีหนึ่ง เอ็กเซนมง บอลอยู่ที่แฮร์รี่เคน อ่า อาคารชีไอเดรานี่ อาคารชีขึ้นไปที่ซากาดู วิเซล เวโรให้ที่ทาง อาคารชีเซมิเซอร์ ไหลให้มาโคร้อยโอ้ผู้สินให้เล่นต่อเดรานี่เดรานี่จับไป <laughs> แต่ว่าก็ไปติดทางด้านดาวิสันซานเชส วนมา เซอร์เย่ อันนี้โรสคืนที่ทางเทนเนเดเวล ซิโซโก้เอาตัวรอดได้แฮร์รี่เคน ถ้าประตูไข่แตกมา Dortmund ต้องยิงอีก สามประตูนะครับเพราะว่าสองประตูไม่พอ มาโครอยส์ แต่ Dortmund ตอนนี้ต้องลูกสามต้องมาครับอ่าแล้วติดเซตอัลเดเย แฮร์รี่วิงส์ให้ที่เซตอัลเดเย ซิโซโก้ จบครึ่งแรกครับโบรุสเซีย Dortmund ครับนำ Tottenham hotspur อยู่สองประตูต่อศูนย์นะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อในครึ่งหลังนะครับ เกมเริ่มครับครึ่งหลัง ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบสิบหกทีมสุดท้ายนัดที่สองนะครับ เกมนี้นี่ Dortmund นำ สองศูนย์ แต่ว่าสกอร์รวมสเปอร์นำ สามสอง อ้าวโดนใบเหลืองครับเซเมเซอร์ เดี๋ยวดูกันอีกครั้งครับ เซเมเซอร์จิ้ม แต่ แม่แต่ผู้ตัดสินก็แจกใบเหลืองนะครับ เคนเปิดลึกไปถึงเบอร์กี้ เซเมเซอร์ มาโครอยส์ ไหลมา ซานโชให้เดรานี่ มาโครอยส์ เปิดเปิดมาโอ้แต่แรงครับโอ้โห แรงไปเยอะเลยครับทำให้ปาโคอาคาเซเล่นไม่ได้ โยริสครับสั้นๆกับอเดเวเรล เอ็กเซนให้เซอาริเยสเปอร์พูดถึงการลุ้นแชมป์ตอนนี้ ถ้าตามทฤษฎีใน พรีเมียร์ลีกนี้ยังมีโอกาสอยู่นะฮะแต่ว่า โอกาสก็จะน้อยลงไปเรื่อยครับ ส่วน Dortmund นี่แหม เบียดแย่งสนุกนะครับ ทั้ง บาเยิร์นทั้งกัดบัตนะฮะ อาคาเซไป ไม่หลุดขึ้นไปนะครับลูคัสโมร่าให้ ตัวสำรองนะครับแล้วเปิด <laughs> ไม่ถึงอาคาเซอยู่ดีสเปอร์ก็ต้องระวังครับอ่าแล้ว Dortmund ตัดได้แล้วอาคาเซ มาจังหวะพื้นที่สุดท้ายอาคาเซโดนดักหมดนะครับอ้าววิเซลตัดได้เดี๋ยวนี่ให้อาคาเซอาคาเซได้มาอาคาเซแต่ โอ้โหก็ยัง แนวรับของสเปอร์ก็ยังถือว่าช่วยกันได้ดีครับ โอ้ถ้าอาคาเซหลุดไปเมื่อไหร่นี่ โอกาสลุ้นประตูก็มีโอกาสมากขึ้นนะครับ เดลานี่ ไหลให้ปาโคอาคาเซ่ เซเมเซอร์ไหลไม่มีใครครับมาแล้วบอลลึกไปถึงโยริส เปิดขึ้นหน้ามา สองมินเก็บได้เคนไหลขวามาเล่นไม่ได้ครับทางด้านลูคัสโมรา เดลานี่คืนอ้าวก็โดนดัก ดอร์ทมุนด์ต้องการอย่างน้อยหนึ่งประตูนะครับ อากราฟให้มาข้อร้อยเปิดมาอาคาเซโอ้ลื่น <laughs> เดลานี่ซัดมาไปเข้ามือโยริสนะครับ ออสโมราเซโซโก สุดสัปดาห์สเปอร์ เพิ่งจะทำศึกนอร์ทลอนดอนนะครับ เสมออาร์เซนอล หนึ่งหนึ่ง ส่วนดอร์ทมุนด์นี่โอ้โห ไปเยือนเอาส์บวกนะครับ สุดท้ายแพ้ครับ แพ้สองประตูต่อหนึ่งทำให้เป็นการแพ้นัดที่สองของ บรูเซียดอร์ทมุนด์ในบุนเดสลีกานะครับ เชสโก้โดนดักอาครับปาคาเซฟแต่ว่าก็ไม่ผ่านดาวิสันซานเชสแฮร์รี่เคนคืนเซอร์เย แฮร์รี่เคน แฟร์ตองเกน ให้ลูคัสมูรา หนีวิเซได้ให้ที่เซอร์เยขวามาเซโซโก้ บอลฉลับ แล้วดอร์ทมุนด์จะสวนสวนไม่ได้อ้าวแต่ตัดบอลได้แล้วครับบอลอยู่ที่ปาคอคาเซ่ออกซ้ายเดลนี่เปิดโค้ง <laughs> แต่ว่าบอลลึกไปถึงโยริสมาโคร้อยก็ รอครับตรงนั้นแต่ว่าบอลไม่ไปถึง ซามูมิน แฮร์รี่เคนคืนที่เซลเลเยซามูมินแฮร์รี่วิงส์ เอริกเซนจ่ายติดบอลคลุกคิดไปมาอาราฟอ้าวเอริกเซน บอลโดนเอริกเซนออกข้าง ก็เป็นลูกทุ่มของทางบรูเซียดอร์ทมุนด์จะมีการเปลี่ยนตัวแล้วครับ วันยาม่าและลาเมล่าครับลงไปแทนซาฮูมินและแฮร์รี่วิงส์นะครับ อาราฟซุมาวิเซล เดลานี่ออกขวามาอาราฟ เอโลโดน จิ้มไปแล้ว วิเซล เดลานี่จิ้มมาอาคาเซ่ปั่นทางขวาเควโลเควโลไม่ผ่านวิกเตอร์วันยาม่าครับ ลาเมล่า เอริกเซน ลาเมล่าออกมาที่แฮร์รี่เคนดีดไปซ้ายมาวันยาม่าเล่นไม่ได้ครับเพราะว่าบอลมันแรง เข้าสู่ช่วงห้านาทีสุดท้ายแล้วนะครับ ดอร์ทมุนด์นำสเปอร์อยู่สองประตูต่อศูนย์แต่ว่าสกอร์รวมนี่สเปอร์นำอยู่ สามสอง นะครับ แฟร์ตองเกน เป็นบอลอยู่ที่เดวิสันซานเชส โลคัสมูล่าไหลอาครับวอไปที่แฟร์ตองเกนไหลเรียกอาไม่ถึงแฮร์รี่เคนครับสเปอร์ มาถึงตรงนี้ก็ รอบลึกสุดก็รอบสิบหกทีมนะครับสเปอร์เนี่ย จังหวะนี้ชาโรเยครับสไลด์ ก็ฟาวครับ ดวลกับทางด้านมาโครอยส์ มาเรโอกอสเซ่ครับลงไปแทนเดลานี่ โอ้ถอดรอยส์ออกแล้วส่งเชนโพลิสิตโพลิสิตโอ้ของจริงน่าจะลงไม่ได้เพราะว่ายังเจ็บอยู่นะครับ แฮร์รี่เคน ออริเย โดนตัดโดยอาคาเซ่ครับ ไม่ทัน โอ้โหจบเกมครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับเอาชนะโบรุสเซีย อ่าโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เอาชนะ Tottenham hotspur ได้สองประตูต่อศูนย์นะครับ ก็ ถ้าจบแบบนี้สเปอร์เข้ารอบดอร์ทมุนด์ตกรอบนะครับ เงื่อนไขนะครับคือนัดแรกอะสเปอร์บุกสเปอร์เล่นที่เวมบลีย์ชนะดอร์ทมุนด์ได้ สามศูนย์ นัดสองดอร์ทมุนด์เล่นที่ซิกแนลไอดูนาพาร์คก็ต้อง ชนะอย่างน้อย สามศูนย์ นะครับ แล้วก็ต้องระวัง away goal ถ้าตราบใดที่ ดอร์ทมุนด์เสีย away goal ก็ต้องยิงเพิ่ม ชดเชยอย่างน้อยก็สอง ถ้าอย่างถ้านำสามศูนย์แล้วโดนตีแขแถก็ต้องยิงเพิ่มอีกสองลูกครับเนาะ เรื่องของ away goal ก็ต้องระวังนะครับอ่ะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม เนาะหรือว่าคู่นี้ใครจะเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายนะครับ ดอร์ทมุนด์หรือสเปอร์ครับผมต้องลาทุกท่านไปแล้วนะครับก็ ถ้าหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับไปแล้วนะครับสวัสดีครับ